พาคุณผู้ชมมาติดตามประเด็นอื่นๆกันสักนิดหนึ่งนะครับพามาดูสำหรับในเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้น
ค่ะ
มีเภสัชกรหรือว่าคนขายยานี่นะครับคุณผู้ชมก็ได้มีการลักลอบเปิดร้านขายยาเพื่อที่จะขายยาแก้ไอให้กับกลุ่มวัยรุ่นจริงๆการขายยาแก้ไอ
อืม ค่ะ
ไม่ใช่เรื่องที่ผิดกฎหมายแต่ว่าถ้าเกิดว่าขายยาแก้ไอแล้วก็นำไปทำเป็นยาเสพติดอาจจะเป็นสูตรเริ่มต้นสูตรต่างๆอันนี้ผิดกฎหมายอย่างแน่นอนนะครับอย่างในเหตุการณ์นี้นะครับก็ได้มีการประสานความร่วมมือกันระหว่างปคบกับอย.นี่นะครับคุณผู้ชมนะครับซึ่งก็ไปจับกุมเภสัชกรเถื่อนนะครับลักลอบเปิดร้านขายยาแก้ไอให้กับกลุ่มวัยรุ่นย่านสายไหมกรุงเทพมหานครนี้เองนะครับเพื่อที่จะนำไปผสมน้ำกระท่อมโดยได้มีการยึดของกลางกว่าสองล้านบาทเลยทีเดียวครับ
ค่ะ อ้อ ค่ะ
นี่นะครับคุณผู้ชมไปกันที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางหรือว่าบชก.ท่านพลตำรวจตรีอนันต์นานาสมบัติท่านเป็นผู้บังคับการกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคหรือว่าปคบนะครับและเภสัชกรวีรชัยนนวชัยท่านเป็นรองเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาได้ร่วมกันแถลงจับกุมผู้ต้องหาที่อ้างตัวเป็นเภสัชกรขายยาแก้ไอให้กับกลุ่มวัยรุ่นพร้อมยึดของกลางมูลค่ากว่าสองล้านบาทเลยทีเดียวนี่นะครับคุณผู้ชมก็เป็นภาพที่นะครับบุกเข้าไปยังร้านขายยาแห่งนี้นี่นะครับคุณผู้ชมเป็นเภสัชกรเถื่อนนะฮะเพราะว่าไม่มีใบอนุญาตตามกฎหมายหรือว่าใบประกอบวิชาชีพที่ถูกต้องนี่นะครับคุณผู้ชมนี่นะครับทางเจ้าหน้าที่ก็ลงพื้นที่ไปนะครับสืบเนื่องจากเจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำกับการสี่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคได้รับแจ้งเบาะแสจากสื่อสังคมออนไลน์ว่ามีการแพร่ระบาดของยาเสพติดชนิดสี่คูณร้อยอย่างรุนแรงในกลุ่มวัยรุ่นโดยมีการนำยาแก้แพ้ยาแก้ไอชนิดน้ำเชื่อมหรือว่ายาบางชนิดมาใช้ผสมกับน้ำกระท่อมดื่มเพื่อความมึนเมาแล้วก็เสพติดเป็นจำนวนมากนั่นเองเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยทำการสืบสวนว่ามีการขายยาแก้แพ้หรือว่ายาแก้ไอชนิดน้ำเชื่อมนี้แล้วก็มีการจัดโปรโมชั่นด้วยนะครับคุณรันนะครับเป็นโปรโมชั่นส่งเสริมการขายในลักษณะซื้อสิบแถมหนึ่งประมาณว่าซื้อยาแก้ไอสิบขวดก็จะแถมอีกหนึ่งขวดเป็นสิบเอ็ดขวดนี่นะครับเพื่อที่จะกระตุ้นการขายก่อนประสานไปยังสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรือว่าอย.ให้เข้าตรวจสอบร้านขายยาและสถานที่จัดเก็บยาซึ่งดัดแปลงจากร้านขายยาเก่าที่ถูกระงับใบอนุญาตไปแล้วย่านสายไหม
ค่ะ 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 อืม ค่ะ อา ค่ะ
พร้อมจับกุมผู้ขายยาซึ่งไม่ได้รับอนุญาตให้ประกอบวิชาชีพเภสัชกรรมนะครับซึ่งก็ไปพบของกลางที่เข้าข่ายเป็นความผิดตามพรบยาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ นั่นเองครับ ทั้งนี้ผู้ต้องหายอมรับนะครับว่าจบการศึกษาชั้นป หก แล้วก็ไม่มีความรู้ด้านเภสัชเลยแต่ว่าทำงานกับร้านยาดังกล่าวมาแล้วเป็นเวลา
ค่ะ
สี่ ปีก็คงจะอาศัยความเชี่ยวชาญแล้วก็ประสบการณ์ต่างๆนี่นะครับ ส่วนมากก็จะมีเพียงแค่กลุ่มวัยรุ่นมาซื้อยาแก้แพ้ หรือว่ายาแก้ไอ ชนิดน้ำเชื่อม เฉลี่ยวันละ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ขวด
ค่ะ
คือซื้อเยอะมากนะฮะในแต่ละวันซื้อไปเป็น่ล็อตไปเป็นร้อยขวดนี่นะฮะคุณผู้ชม
อืม ใช
เพราะฉะนั้นมันผิดสังเกตอย่างแน่นอน
ค่ะ
คนปกติก็คงจะซื้อไม่เกิน
ใช่
หนึ่งถึงสอง ขวด
ค่ะ
เวลาที่มีอาการไอนี่นะฮะคุณผู้ชม แต่ว่ากลุ่มนี้เนี่ยมาซื้อนะฮะเฉลี่ยเนี่ยก็วันละ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ขวดเลยทีเดียว ซึ่งก็เป็นที่รู้กันในกลุ่มวัยรุ่นว่าที่ร้านขายยาแห่งนี้เนี่ยมีการขายยาแก้แพ้ ยาแก้ไอ ยาแก้ปวดสำหรับนำไปผสมยาเสพติดชนิด สี่คูณร้อย อย่างที่บอกนี่นะครับ ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จับกุมพร้อมกับแจ้งข้อหาไม่ได้เป็นผู้ประกอบวิชาชีพเภสัชกรรมทำการประกอบวิชาชีพเภสัชกรรม
อืม
หรือแสดงด้วยวิธีใดๆให้ผู้อื่นเข้าใจว่าตนเป็นผู้มีสิทธิประกอบวิชาชีพโดยไม่ได้ขึ้นทะเบียนและรับใบอนุญาต ซึ่งศาลอาญามีนบุรีพิพากษาลงโทษปรับเป็นเงินจำนวน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนั่นเอง ทีนี้ขยายเรื่องของ สี่คูณร้อย กันสักนิดหนึ่งนะครับคุณผู้ชมอาจจะยังนะฮะงงๆสำหรับบางท่าน
ค่ะ อา
สี่คูณร้อย เนี่ยก็คือเป็นสารเสพติดที่นะครับได้มีการแพร่ระบาดหรือว่าแพร่หลายในกลุ่มวัยรุ่นโดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้
ค่ะ
แล้วก็พื้นที่อื่นๆเนี่ยก็นำมาลอกเลียนแบบนี้นะครับคุณผู้ชม ก็คือเป็นเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมหลัก สี่ อย่างไม่ว่าจะเป็นน้ำต้มใบกระท่อม
ค่ะ
น้ำอัดลมประเภทโคลายาแก้ไอที่มีส่วนผสมของโคเดอีน
เออ
และก็ยากันยุงด้วยนะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นสูตรเริ่มแรกของ
ค่ะ
สี่คูณร้อย ตามการระบุของทางกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุขนะครับ ก็คงจะนำไปผสมกันนี่นะครับคุณผู้ชม เพื่อที่จะนำมาเสพให้เกิดความมึนเมาแล้วก็กลายเป็นสารเสพติดในที่สุดนั่นเองครับ
คืออาชีพเขาจริงๆนะนี่เขาเขาชอบแล้วกันนะแต่ถ้าอาชีพจริงๆเขาเป็นเซลล์เซลล์ขายเครื่องมือแพทย์แล้วกันของบริษัทหนึ่งนะครับเอ่อเขารู้ว่าเป็นหมอปลอมนะครับเขาก็เลยแจ้งมาที่เพจปคบเอ่อเว็บไซต์ของปคบนะครับก็ขอบอกได้เลยว่าถ้าให้เราตรวจสอบก็คือแจ้งมาได้นะครับที่เอ่อเว็บไซต์ของปคบนะครับหรือทาง Facebook ของปคบนะครับครับในเรื่องเคสนะครับร้านขายยาที่เรายึดมานะครับจำนวนเกือบมูลค่าเกือบสองล้านนะครับตรงนี้เนี่ยก็บอกว่าเราได้รับการประสานจากเอ่อ สื่อมวลชนสำนักหนึ่งนะครับซึ่งเคยลงพื้นที่ทำข่าวนะครับลงอยู่ใน Facebook ของ เอ่อ ของสำนักข่าวนั้นนะครับก็ประสานมาทางปคบเรานะครับว่าจากการลงพื้นที่เนี่ย แล้วก็ยังไม่มีการแก้ปัญหาตรงนี้นะครับก็เลยมีการแจ้งมาที่ปคบเรานะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับแล้วก็ให้ข้อมูลมาค่อนข้าง ทำงานง่ายขึ้นกับตำรวจนะครับก็มีการลงพื้นที่เหมือนทำสกู๊ปจริงๆเลยนะครับจากการที่เราได้ข้อมูลมาเนี่ยเราก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบแล้วเราก็เห็นสภาพจริงๆนะครับว่าร้านขายยาเนี่ยที่เห็นเนี่ยก็คือเราก็เอาสายเราไปล่อซื้อซื้อเขาเรียกว่า จงขึ้นเลยนะครับร้านสภาพร้านยาที่เราเข้าไปไปตรวจเนี่ยบอกได้เลยว่าขายเนี่ยอยู่แค่ไม่กี่อย่างคือยาแก้ไอ นะครับยาแก้แพ้ นะครับแล้วก็ ยาเขียวเหลืองนะครับที่แพร่หลายในกลุ่มวัยรุ่นนะครับตรงนี้นะครับ เราก็เลยทำ ทำการนะครับเข้า ล่อซื้อนะครับแล้วเข้าไปตรวจค้นนะครับโดยเหตุการณ์นี้ก็คือวันที่สิบห้ากันยาที่ผ่านมานะครับตรงนี้เราก็ร่วมกับสำนักงานอาหารและยานะครับเข้าตรวจสอบร้านดังกล่าวนะครับชื่อร้านยาต้นฝนนะครับ อออยู่ที่ สายไหมนะครับแขวงสายไหมนะครับซึ่งคนขายเนี่ยก็จบแค่ป.ตรีนะครับทำงานที่นี่มานะครับซึ่งจากการที่เราจับกุมเนี่ยในซึ่งหน้านะครับตรงนี้เนี่ยเราก็ได้มีการ แจ้งข้อหานะครับแจ้งข้อหาแล้วก็ทำบทไปฟ้องศาลแล้วนะครับตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าสิ่งที่น่ากังวลก็คือว่า ร้านยาเนี่ยพอเราได้ข้อมูลนะครับอย.ให้ข้อมูลมานะครับว่าร้านยาต้นสนเนี่ยนะครับจากสภาพเนี่ย จะมีอีกนะครับร้านข้างๆเนี่ยที่เป็นร้านที่เป็นเจ้าของเดียวกันเนี่ยปรากฏว่าร้านดังกล่าวเนี่ยเคยถูกปิดนะครับ เป็นร้านที่เก็บเขาเรียกว่าเก็บของแล้วกันนะฮะ ร้านต้นสนเนี่ยคือเป็นร้านขายแต่ถัดไปอีกสองห้องเนี่ยจะมีร้านยาร้านเป็นจะมีร้านยานะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เคยถูกอย.นะครับ สั่งปิดไปนะครับเอ่อ สองห้าหกหนึ่งกับสองห้าหกสามนะครับแล้วแล้วก็คือ พูดง่ายคือเปลี่ยนชื่อร้านแล้วมาขอใหม่นะครับ หลังจากนั้นเขาเลยมาขอเปิดเป็นร้านต้นสนนะครับตรงนี้นะครับ เราจึงเข้าทำการตรวจค้นนะครับปรากฏว่าของกลางที่เราตรวจพบเนี่ยมียาหลายขนาดซึ่งอันนึงที่น่าสนใจคือมันจะมียาตัวนึงคือยาปลอมที่ขายแพร่หลาย แล้วเขาขายในลักษณะที่ ต้องพูดว่า สิบแถมหนึ่งนะครับเขียวเหลืองที่เราเห็นอยู่ในซองเนี่ยฮะ คือเหมือนขายจัดโปรโมชั่นเหมือนเราซื้อน้ำสิบแก้วแถมหนึ่งแก้วประมาณนี้เลย และในระหว่างที่เราตรวจค้นเนี่ย สิ่งที่เราเห็นนะฮะก็คือยังมีเยาวชนเดินเข้ามา เข้ามาขายจากการสอบถามเนี่ยก็บอกได้เลยว่า วัยรุ่นแถวนั้นเนี่ยก็จะมาซื้อมาซื้อยาที่นี่ นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจากการตรวจสอบนะครับ คนที่ขออนุญาตเนี่ยขออนุญาตประมาณสิบกว่าร้านค้า อยู่ในย่านอยู่ในย่านไหนอยู่ในย่านปทุมรังสิตอยู่ใกล้ๆเลย นะครับ ทำไมเขาถึงขออนุญาตเพราะว่าเขาจะได้โควต้าซื้อยาแก้ไอ จำนวนมากแล้วเขาเอามาขายบริเวณดังกล่าวเพราะบริเวณดังกล่าวเนี่ยเยาวชนเนี่ยเอ่อเขาเรียกว่าเป็นที่รู้จักในของเยาวชนแล้วกันถ้าจะซื้อยาแก้ไอยาแก้แพ้ต้องมาซื้อที่นี่ซื้อง่ายขายคล่องนะครับตรงนี้นะครับจากเคสนี้เนี่ยเราก็ทำการสืบสวนขยายผลจนไปถึงในทุนนะครับแล้วก็คนขออนุญาตนะครับแล้วก็เป็น พ่อเอ่อ เอ่อในทุนก็คือแม่นะครับแล้วก็ลูกชายซึ่งตรงนี้เราได้ขออนุมัติศาลออกหมายจับแล้วนะครับ ทั้งสองคนนะครับตรงนี้นะครับตอนนี้เนี่ยเอ่อเรากำลังเฝ้าอยู่นะครับก็จะจับกุมดำเนินคดีนะครับในข้อหาก็คือร่วมกันขายยาแผนปัจจุบัน เอ่อร่วมกันขายยาปลอมนะครับและร่วมกันย้ายสถานที่เก็บยาโดยไม่รับอนุญาตนะครับตอนนี้เราออกหมายศาลอนุมัติออกหมายจับแล้วนะครับตอนนี้ทีมงานกำลังตามจับอยู่นะครับของเคสนี้นะครับ เพราะฉะนั้นบอกว่า ปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการขายยาเนี่ยอันนี้เรายังไม่ทำจบแค่นี้นะครับเราจะขยายต่อร่วมกับอย.ว่า ยาเนี่ยเราได้เอาเจ้าของยาเรากลัวว่าจะเป็นยาปลอมเพราะเมื่อปีที่แล้วเราเคยจับยาแก้ไอปลอมมาแล้วที่ภูเก็ตนะครับมูลค่าเกือบสามสิบล้าน นะครับตรงนี้เนี่ยเราได้เรียกเจ้าของยาบางส่วนที่มาให้การแล้วนะครับว่าเจ้าของเนี่ยก็บอกว่าเป็นยาจริง นะครับไม่ได้เป็นยาปลอมแต่เราก็จะตามต่อไปนะเพราะยาพวกนี้เนี่ยมันจะมีการรายงานอยู่ที่เอ่อ เอฟ ดี เอ report อยู่แล้ว ตั้งแต่โรงงานจนมาถึงร้านขายยาตอนนี้เราเอาบริษัทที่ที่เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ดังกล่าวเอาเอกสารมาให้เราชี้แจงมาชี้แจงเรานะครับว่าขายยาดังกล่าวไปให้ใครยังไงเพื่อเราจะขยายผลต่อเพื่อจะถึงต้นต่อนะครับว่ายาพวกนี้ทำไมถึงหลุดมาได้เยอะขนาดนี้นะครับตรงยาแก้ไอนะครับในส่วนของเคสนี้
เรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ ยาที่ทางตำรวจบก.ปคบตรวจสอบแล้วก็ยึดมาได้เนี่ยส่วนใหญ่นะครับเป็นยาที่ถูกต้องเป็นยาที่มีทะเบียน แต่ว่ามีความมุ่งหมายความประสงค์แล้วกันนะครับว่าเอาไปใช้ในทางที่ผิด ยาพวกนี้เป็นยาแก้แพ้แก้ไอนะครับซึ่ง นอกจากจะในเรื่องของการที่สามารถรักษาอาการไออาการแพ้ได้แล้วเนี่ยนะครับอาการข้างเคียงของเขาก็จะทำให้กดประสาทส่วนกลางทำให้มึนงงตอนนี้ก็เลยมีกลุ่มเยาวชน ที่นำอันนี้มาบริโภคหรือใช้ในทางที่ผิดนะครับอันนี้ส่วนหนึ่งนะครับแต่ในเรื่องของข้อหาความผิดของร้านขายยานะครับที่มีการกระทำผิดก็ดังที่ท่านผู้กำกับบก.ปคบ.ได้ชี้แจงไปแล้วนะครับว่าการทำร้านขายยาเนี่ยจะต้องเป็นผู้ประกอบวิชาชีพเภสัชกรรมเคสนี้ คุณปทุมพรเนี่ยจบแค่ป หก เอง แล้วก็เข้าใจว่า คงมาเป็นลูกจ้างร้านขายยาแหละนะครับแล้วก็มีการฝึกนะครับหมายถึงว่าฝึกให้ให้รู้จักยาแล้วก็ขายยาแต่สถานที่เกิดเหตุก็จะเห็นว่าเป็นร้านขายยาที่ไม่ใช่ร้านขายยาปกติหมายถึงว่ามีรายการยาน้อยมากนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ก็เป็นยาแก้แพ้แก้ไอคือไม่ได้เป็นร้านขายยาที่เปิดมาเพื่อจะมุ่งหวังในการขายยาให้กับผู้ป่วยทั่วๆไปนะครับสำหรับกลุ่มกลุ่มเยาวชนในพื้นที่ละแวกนั้นเลยนะครับคือปทุมธานีสายไหมในละแวกนั้นเนี่ยนะครับอันนี้ก็เป็นฐานความผิดนะครับแล้วก็ ที่เราเห็นจากการตรวจยึดยาแก้ไอได้ต้องเกือบ สองหมื่น ขวดเนี่ย หนึ่งหมื่นเก้าพัน ขวดเนี่ย ก็เป็นความจงใจของทางผู้ประกอบการรายนี้แล้วกันนะครับว่าทางอย.เราเองเอ่อเราทราบสถานการณ์ในเรื่องของการใช้ยาแก้แพ้แก้ไอซึ่งเป็นไซรัปประเภทน้ำเนี่ยในทางที่ผิดมาหลายปีแล้วเราเราก็ได้มีการพยายามจะ ควบคุมกำกับทำยังไงให้ไม่กระทบกับพี่น้องประชาชนนะครับหรือร้านขายยาที่ประกอบสัมมาอาชีพแต่ทำยังไงจะควบคุมสถานการณ์นี้ได้อย.จึงออกหลักเกณฑ์ในเรื่องของการจำหน่ายยาให้สำหรับผู้ผลิตเนี่ยจะขายยาให้ร้านขายยาได้ครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับต่อเดือนเนี่ยไม่เกินสามร้อยขวด นะครับไม่เกินสามร้อยขวดนะแต่เคสนี้ที่บอกว่าเออเราไปเจอต้องเกือบ สองหมื่น ขวดเนี่ยเออก็ตามที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ให้ข้อมูลก็คือว่า ผู้ประกอบการเปิดร้านขายยาอยู่ต้อง สิบสี่ สิบห้า สาขา นะครับแล้วก็คงซื้อยาเต็มโควต้าเพื่อมารวมมาแล้วก็เอามาขายนะครับซึ่งตรงนี้ก็เดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็คงจะได้ขยายต่อว่า สิบสี่ สิบห้า สาขาได้มีการเปิดดำเนินการไหมนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็คงจะได้ขยายคดีต่อไปนะครับเรื่องของการจำหน่ายเนี่ยอย.ก็มีในเรื่องของตัวระเบียบอยู่ว่าจำหน่ายให้กับผู้บริโภคที่เอาไปใช้สำหรับการรักษาโรคเนี่ยนะครับครั้งหนึ่งได้ไม่เกินยาแก้แพ้แก้ไอนะครั้งหนึ่งได้ไม่เกินยี่สิบเม็ดนะครับประเภทเม็ดนะถ้าเป็นประเภทขวดก็ครั้งหนึ่งไม่เกินสามขวดนะครับอยู่ในวิสัยเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีการจำหน่ายในเกินปริมาณที่มากกว่านี้เนี่ยก็มีความผิดอีกนะครับการขายก็ต้องให้ลงรายงานนะครับเพราะฉะนั้นถ้าไม่ลงบันทึกเอาไว้ก็มีความผิดอีกนะครับอย่างเคสนี้ของคุณปทุมพรนี่ก็จะมีความผิดในเรื่องของการประกอบวิชาชีพเภสัชกรรมโดยไม่โดยไม่มีใบอนุญาตนะครับ